ฮิวขึ้นมาฮิวขึ้นมาอีกฮิวขึ้นมาอีกอึบอึบขึ้นมาอึบ
อ่ะฮะอย่าเพิ่งไปครับผมอย่าเพิ่งไปไหนเลยอย่าเพิ่งรีบไปดูคลิปนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆมากมายในช่องเรานะครับผมและถ้ากดติดตามเรียบร้อยแล้วก็ไปดูคลิปได้เลย
สวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะเราอยู่กันในเกมตำนานจอมยุทธภูตถังซานกับผม NT Channel กันอีกแล้ว เย้ ซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมเราก็จะมาทำตามสัญญาสายยันสัญญือนะครับผม <laughs> วันนี้เป็นอะไรวันนี้รู้สึกดีๆเป็นพิเศษนะครับผมเออเข้าเรื่องกันเลยละกันนะวันนี้เราจะมารีวิวตัวละครถังฮ่าวร่างสองนะทุกคนนะที่เพิ่งเข้ามาไม่นานมานี้นะครับผมเราจะมารีวิวตัวละครของเขากันดูนะครับว่ามันจะโหดแค่ไหนละกันนะฮะซึ่งส่วนตัวสำหรับผมเลยนะครับความน่าใช้อยู่ที่เกรดระดับ B เลยก็ว่าได้นะครับผมมันไม่ค่อยเก่งอะสำหรับผมนะครับถ้าให้คะแนนคือให้ประมาณห้าคะแนนด้วยซ้ำนะฮะเรื่องความถึกของเขานะครับผมเขาก็ถึกไม่สุดนะครับและพอมีร่างสองเข้ามานะทุกคนนะเขาก็ควรจะไปแก้จุดบกพร่องของเขาคือการที่เพิ่มพวกเกราะอะไรเข้าไปอีกนะครับผมหรือเพิ่มเลือดเพิ่มโล่อะไรเข้าไปอีกใช่ไหมแต่พอเป็นร่างสองเท่านั้นนะทุกคนเป็นการที่จะเพิ่มไอ้นี่ทุกคนพลังโจมตีและเพิ่มข่มขู่นะครับผมซึ่งข่มขู่ก็น่าจะเป็นการ stun ของเป้าหมายแหละทุกคนถ้าผมอ่านในเซิร์ฟจีนไม่ผิดเนาะมันน่าจะเป็นการ stun เพิ่มหนึ่งวินาทีนั่นเองนะจ๊ะซึ่งผมก็งงว่าเอามาทำไมแวะ ไม่รู้ว่าจะยืนไหวหรือเปล่านะ meta นี้นะครับผมเป็น meta ของตัวละครหอกสมุทรและก็ตัวละครจูจูชิงด้วยโอ้โหรวมถึงปักกระเป้าอะไรพวกนี้ทุกคนมันเป็น damage เป้าเดี่ยวที่มันจะโดนแบบทัวแทงรับเต็มๆนะทุกคนนะเออแล้วผมงงว่าถ้าเล่นจริงๆตัวละครตัวนี้รับไม่ไหวแน่นอนนะครับผมเลยผมไม่รู้ว่าจะรีวิวยังไงดีละกันนะครับซึ่งการรีวิวครั้งนี้ละกันนะครับผมก็มาเป็นการที่มาบ่นนะฮะรวมถึงการบอกวงแหวนละกันนะครับผมแล้วก็พาไปดู gameplay ละกันนะครับผมซึ่ง gameplay เนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นอะไรมากมายแล้วเพราะเป็นตัวแทงนะครับผมอาจจะไม่ได้โชว์หรือว่าอาจจะได้โชว์แบบว่าสามารถรับ damage ตัวของสมุดได้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าเออต้องรอดูนะครับซึ่งณตอนนี้นะครับผมเราได้ทำเป็นร่างสองไปแล้วนะครับผมอยู่ที่สามดาวฟ้าละกันนะทุกคนนะเรามาดูเรื่องวงแหวนกันก่อนละกันนะครับผมที่ผมใช้งานอยู่นะตอนนี้ละกันนะผมเพิ่งปรับเปลี่ยนเมื่อกี้เลยละกันนะครับผมอย่างวงแรกนะครับผมที่ใส่ไปครับผมก็คือผลึกวิญญาณภูผาทลายนะครับผมวงที่สองนะครับผมตะกแตนคมดาบนะครับวงที่สามผมอสูรเกศสีตาและตามด้วยปีศาจนกฮูกบุปผากินคนนอนแรดก่อนเหล็กแมงมุมหน้าคนมังกรโบราณเต่าทมิฬดุดันนะครับผมรวมถึงนาคาเนี่ยนะครับผมก็คือสิบวงนี้เลยละกันนะครับผมซึ่งก็สามารถปรับเปลี่ยนกันได้ละกันนะครับซึ่งบวกสิบวงเนี้ยผมใส่เป็นแบบถึกล้วนๆเลยไม่มี damage แม้แต่อย่างใดเลยนะครับผมเออเอาตรงๆเลยนะครับผมตัวละครตัวนี้ที่ผมอ่านมามันเป็นกึ่ง damage เว้ยทุกคนดูดิ ทำ damage โคตรแรงนะทุกคนนะ โอ้โห แบบเน้น damage มากๆเลยอ่ะ ไม่เน้นให้ตัวเองยืนนานนะผมเน้น damage ซะส่วนใหญ่นะครับผม มี skill ที่ช่วยตัวเองน้อยมากๆทุกคน เออถ้าพูดตรงนะฮะ เลยเราต้องใส่พวกแหวนเข้าไปช่วยนะทุกคนนะ ถ้าใส่แหวนแบบ damage นี่ผมบอกเลยว่ายืนไม่รอดแน่นอนนะครับผมดูจากทรงแล้ว ซึ่งตอนนี้นะครับผมผมบอกเลยว่าผมปั้นไม่สุดนะทุกคนนะต้องกราบขอโทษด้วยละกันนะผมถ้าโชว์ประสิทธิภาพไม่ดีพอ เพราะว่าเลือดอยู่ที่ สาม ล้านเองทุกคนถ้าเทียบกับไต้โมป่ายนะครับผมไต้โมป่ายอยู่ที่ หก ล้านนะครับผมห่างกันครึ่งของครึ่งเลยนะทุกคนนะ แต่ถ้าใครจะปั้นมาเล่นนะครับผมก็สามารถปั้นได้ละกันนะครับผมที่ผมไม่ปั้นเพราะว่าเปลืองของนะครับพระบุ้งตรงเลยนะครับเปลืองอย่างมากนะฮะเลยไม่ปั้นดีกว่าครับผมรอแท้งตัวอื่นดีกว่า รอพวกกูหลงร่างสองน่าจะดีกว่านะผมสำหรับคนที่อยากหาแท้งตัวใหม่ๆเล่นละกันนะฮะแต่ถ้าตัวละครตัวนี้ผ่านก่อนก็ดีนะครับผมไม่เลวเนาะโอเค ซึ่งตอนนี้ผมเราก็ใส่ทีมประมาณนี้ละกันนะครับผมก็เปลี่ยนแค่ตัวละครตัวแท้งแค่ตัวเดียวครับผมที่เหลือก็ทีมเหมือนเดิมไปเป๊ะเลยนะครับผมเปลี่ยนแค่แท้งตัวหน้าเท่านั้นนะจ๊ะโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มโจมตีกันเลยละกันนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปเลยครับ เราขออนุญาตเจอคนที่พลังน้อยกว่าละกันนะครับผมถ้าเจอคนที่พลังมากกว่า ผมบอกเลยว่าน่าจะไม่รอดนะฮะเริ่มเกมมาเป็นที่เรียบร้อยผมนี่ครับผมกูหลงร่างสองเขานะฮะมาดูซิว่าใครยืนโอ้โหทุกคนโดนหอกสมุดไปเกือบหายนะผมเลือดลดประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะทุกคนนะโอ้โหแล้วก็แตกไปเป็นที่เรียบร้อยนะผมโอ้โหตายอย่างไวนะครับแต่เราน่าจะชนะอยู่แล้วแหละเพราะว่าเรามีตัวละครแบกนะผมพวก damage แบกอยู่นะครับผมดูดิกูหลงเขายังยืนอึดอยู่ตัวเดียวเนี่ยไอ้บ้าเอ่ยดูกูหลงเขายืนทุกคน ยืนอึดสัสๆโอ้โห ยืนเลือดแทบไม่ลดสุดยอดไปเลยลูกเพี้ย ยืนได้อึดมากๆโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นแต่ตัวละครถังฮ่าวเราแตกไปแล้วนะครับผมแบกรับ damage ไปเท่าไหร่ดูซิทำ damage ไปอยู่ที่ สามหมื่น นะครับผมแบกรับ damage ไปอยู่ที่ สามสิบ ล้านนะครับผม ตัวละครเออกูหลงแบกรับ damage ไป เก้าสิบสี่ ล้านโอ้โหใครอยากดูรีวิวกูหลงเดี๋ยวรอดูกันได้เลยละกันนะครับผมเดี๋ยวผมอาจจะมารีวิวให้ดูละกันนะผมถ้าผมทำแบบโหดขึ้นมาหน่อยละกันนะโอเคเดี๋ยวลองไปอีกสักรอบนึงละกันนะครับผมขอจะเจอคนที่พลังน้อยๆกว่าดูซิว่าจะไหวหรือเปล่าลองเราเล่นแค่ประมาณสามตัวพอแล้วกันนะครับผมมาดูซิว่าจะรอดหรือจะร่วงนะครับผม ไปดูซิอันดับที่สี่สิบเลยเพราะว่าสามสิบเมื่อกี้โดนหอกสมุดทิ่มทีเลื่อนลดประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เริ่มเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเอ้ยถังฮ่าวเหมือนกันนะครับผมแต่แค่ฝั่งเขายังไม่ได้อัปเกรดเอ้าฮะ ตายแล้วเราขออนุญาตเจออันดับสี่สิบเหมือนเดิมแล้วกันนะครับผมแต่ขอเปลี่ยนเป็นทีมใหม่อ๋อเป็นฮิวล้วนๆเลยจะดูซิว่าถังฮ่าวจะยืนได้หรือเปล่าเอาโหลเกามายืนแทงด้วยมาดูซิเมื่อกี้ไม่ทันได้รีวิวตายแล้ว <laughs> โอเคเริ่มเกมเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยผมถังฮ่าวโดนไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฮิวขึ้นมาฮิวขึ้นมาสู้เขาอ๋อตายอีกแล้วเหรอฮิวไม่ทันเลยลูก ฮิวไม่ทันครับ <laughs> นี่การรีวิวถังฮ่าวนะทุกคนนะนี่แหละคือเหตุผลที่ผมไม่อยากรีวิวเว้ยแต่มีคนขอมาเยอะนะทุกคนนะเพราะว่าผมปั้นไม่โหดพอนะครับผมรวมอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เราไม่สามารถมาแบกรับ damage พวกของสมุดหรือปากกระเป้าได้จริงๆเว้ยไอตัวละครถังฮ่าวเนี่ยผมไม่ต้องกราบขอโทษอีกทีหนึ่งนะทุกคนนะที่ทุกคนอยากจะคาดหวังดูการรีวิวของผมจริงๆนะ แม่งไม่สามารถรีวิวได้จริงๆอ่ะคิดซะว่าเรามาบ่นนะครับผมแล้วก็พามาดูวงแหวนแล้วกันนะครับผมสามารถใครที่อยากเล่นนะครับผมสามารถ copy วงแหวนผมไปได้เลยนะครับนี่จะเป็นวงแหวนที่ เน้นความถึกล้วนๆเลยนะทุกคนนะไม่มี damage เลยนะจ๊ะดูดิทุกคน damage ถังเฮ่านี่คือแบบเอ้ยไม่ต้องบอกว่าเลือดสีเลือดถังเฮ่านี่คือแบบโดนแบบแรงมากๆเลยทุกคนนะโอ้โหดูดิตายแก <laughs> มันมันสามารถทนทนมือทนตีนของตัวละครหอกสมุทรได้ก็จริงแหละในรอบแรกนะทุกคนนะแต่ไม่สามารถทนปลากระเพราได้ รอบสุดท้ายแล้วขอโอกาสได้แก้ตัวผมจะทำให้ดีที่สุดครับเชฟ มาดูซิว่าถังเฮ่าจะได้เล่นหรือยังโอ้โหถังเฮ่าก็โดนเหมือนเดิมหรือเปล่าดูจากทรงปาบโอ้โหโอ้ฮิวมาก่อนฮิวขึ้นมาฮิวขึ้นมาอีกฮิวขึ้นมาอีกอึบอึบขึ้นมาอึบอึบขึ้นมาอีกหอกสมุทรที่มาไม่ตายทุกคนไอ้ตานี้ยังยืนไหวครับผมตอนนี้ยืนไหวทุกคนมาดิมาดิถังเฮ่าได้โชว์ถังเฮ่าฉันได้โชว์ไงมาดิไหวหรือเปล่าถังเฮ่าอ่ะมาดิเอ้ยฝั่งนู้นไหวหรือเปล่าถังเฮ่าฉันอ่ะมาดิ ถังเฮ่าจะไปไหนวะเฮ้ยถังเฮ่าหายนี่ครับผมถังเฮ่ามาแล้วมาดิเลือดเต็มหลอดมาดิเลือดเต็มหลอดมาดินี่ไงสู้ไหวแล้วช็อตนี้ขอให้ถังเฮ่าได้ยืนมาดิฟัน skill รัวๆตุ้มตามตุ้มมาฟันไม่ตีไม่เข้าหรอมาดิเป็นไงในที่สุดผมก็ได้ค้นพบทีมนะครับผมที่จะทำให้ถังเฮ่าเราไม่ตายก็บ้าแล้วเอ้ยยังยืนไหวฮิวเลือดกลับมา <laughs> ฮิวเลือดกลับมาก่อนเดี๋ยวเพิ่งตาย เลือดกลับมานี่เนี่ยเป็นไงทีมของผมครับผมฮิวล้วนๆทั้งทีทั้งทีมไอ้บ้าเอ่ยมีแค่หอกสมุทรตัวเดียวที่ไม่มีแทงนะฮะไอ้ที่ไม่ใช่แทงทุกคนโอ้โหยังยืนยังยืนไหวอยู่เหรอนี่เนี่ยทุบไปตอนจบอย่างหล่อที่โอ้โห แบกรับ damage ไปอยู่ที่เท่าไหร่สองหมื่นสี่ครับทุกคนโอ้โหสุดยอดไปเลยนะฮะคืออยู่ที่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าเยอะนะทุกคนนะคือโอ้โหแบบรับเกินครึ่งอ่ะแบบโหจริงโหสุดๆทุกคนต้องปั้นมาเล่นแล้วนะครับผมใครที่อยากเล่นนะฮะโอ้โหแต่ผมขอไม่เล่นละหนึ่งก็อย่างที่บอกไปนะครับผมต้องกราบขอโทษด้วยแล้วกันนะครับใครที่รอดูการรีวิวของตัวละครตัวนี้อยู่นะฮะซึ่งใจจริงเนี่ยอยากรีวิวกูหลงเหมือนกันนะทุกคนนะแต่กูหลงเนี่ยเป็นตัวละครที่แบบเหมือนบอกเลยตัวแท้งอ่ะมันไม่สามารถมารีวิวอะไรคร่าวๆได้ทุกคนเออแต่ถ้าใครอยากจะดูรีวิวก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ละกันนะครับผมผมอาจจะมารีวิวให้ละกันนะฮะเออเนี่ยขนาดยังไม่อัพอะไรเลยเนี่ยเลื่อนไปสองล้านเก้าแล้วเนี่ยนี่คือขนาดอัพสุดแล้วนะเนี่ยสามล้านหนึ่ง นี่คือความต่างครับทุกคน <laughs> โอเคซึ่งวิดีโอวันนี้ก็มีเพียงนี้แหละทุกคนแล้วถ้าชอบใจลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทนทำคลิปอย่างมากๆเลยนะจ๊ะและเจอกันบุยบุยครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.